ความสุขที่แท้จริงเกิดจากภายในใจของเราเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว ต่อให้เรามีทรัพย์สิน เงินทอง หรือความสำเร็จมากมาย แต่ถ้าภายในใจยังว่างเปล่าหรือทุกข์ ความสุขก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ แหล่งที่มาของความสุขที่แท้จริง หนึ่ง ความพอใจในปัจจุบัน การยอมรับและขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ โดยไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น สอง จิตใจที่สงบ เมื่อใจสงบไม่วุ่นวายหรือกังวล ความสุขก็เกิดขึ้นง่ายขึ้น สาม การมีความรักและเมตตา การให้และรับความรักจากผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน สี่ การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ทำสิ่งที่มีคุณค่าต่อตนเองและผู้อื่น ห้า การพัฒนาตนเองเติบโตทางจิตใจและปัญญาอย่างต่อเนื่อง หก การปล่อยวางไม่ยึดติดกับอดีต หรืออนาคตมากเกินไป ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ความสุขแท้จริงไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับวัตถุ หรือความสำเร็จภายนอกแต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้จากความคิด ทัศนคติ และการใช้ชีวิตของเราเอง